เห็นว่าบ้านนอกสิมาหลอกกันง่ายๆ บ้านมืดตื้อๆเงี้ย ไปไหนกันหมดเนี่ย ฟ้าฟ้าก็โทรบอกลุงมิ่งไม่ใช่หรอว่าเราจะกลับมาวันนี้ก็บอกแล้วดี ไม่หรือว่าจะไปงานเลี้ยงแถวๆนี้หรือเปล่าก็ไม่รู้ อืม ไม่เป็นไรฉันมีกุญแจขึ้นไปบ้านฉันก่อนละกันนะแล้วเดี๋ยวฉันจะขี่มอเตอร์ไซค์ไปส่ง โอเคจ้า เฮ้ย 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 โอ้ฟ้าฟ้าไฟติดทั้งบ้านเลยฟ้า เฮ้ย สวัสดีจ้าสวัสดีจ้า แม่ ยอดติดไฟเต็มบ้านทั้งสี่โอ้ยแต่งใจจะฉลองให้ฟ้ากับดาวที่กลับมาแมนบ่ล่ะ
ไม่ใช่
อ้าว
แต่เนี่ยเป็นงานแต่งงานของพวกเอง
งานการ
แม่นแล้ว
เจ้าบ่าวของพวกพี่อะยุพูน
เออแม่นแล้ว นี่ดาวฟ้าแต่งงานกับเสียสองคนนี่แหละ ฟ้าสิจะอยู่บ้านกับพวกเขาก็ต้องไปกรุงเทพอีกแล้วเด้
ดาว
นี่ พี่จะไม่ยอมน้องฟ้าเลยหนีพี่ไปไหนอีกแล้ว
พี่ก็ไม่ยอมให้น้องดาวหนีพี่ไปไหนอีกแล้ว
ไม่ปล่อยไม่ปล่อย
นี่พ่อเว้ย
เฉยๆล้อเล่น
แม่แล้วแล้วจริงๆอ่ะพวกเขาก็จัดงานต้อนรับพวกพี่นั่นแหละ แต่ก็อยากให้ตื่นเต้นจักหน่อยก็เลยเราก็เป็นงานแต่งนะ
เล่นแรกจริงเนี่ยฮะ
ไม่เกรงใจคนเจ็บเลยนะจ๊ะ
จะมาเกรงใจอะไรกันแล้ว ก็เองสองคนไม่ใช่เหรอที่บอกว่าเองสองคนน่ะทำให้นางฟ้ากับนางดาวน่ะมันรำคาญใจมานานแล้วและเองสองคนก็ร่วมมือกับข้าวางแผนเพื่อจะทำให้พวกมันคำ
ใช่
และเพื่อความคำของพวกมันน่ะเองทนไม่ได้หรอกเลย
ผมทนได้จ้าทนได้
เมื่อก่อนเนี้ย ถ้าพวกพี่เป็นโจร ตอนนี้พี่ก็เป็นโจรกลับใจแล้วนะ พี่รู้แล้วว่าหนูฟ้ากับหนูดาวเนี่ยไม่ได้คิดอะไรกับพวกพี่
ใช่
เพราะฉะนั้นพี่ก็พร้อมที่จะเป็นพี่ชายที่แสนดีไม่ตามจีบหนูฟ้ากับหนูดาวอีกแล้ว
จ้ะ
จะได้ไม่รำคาญ
เข้าใจก็ดีแล้วเด้อจ้ะเพราะว่าฉันก็ไม่อยากทำให้พวกเสียสองคนเจ็บตัวคือกันนะจ๊ะ
ไม่อยากเท่าไหร่
เอาอีก
เอาเอาเอาม่วนกันพอแล้วเด้อไปไปไปกินข้าวฉลองกันดีกว่าไปดาวไปลูกไป
ไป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 
จัดเต็มตัวเลย
กินอะไรนะ
อยู่ที่ไหนก็ไม่มีความสุขเหมือนอยู่บ้านเราเลยเนอะ เราตัดสินใจถูกแล้วจริงๆที่กลับบ้าน ไปกินข้าวกันดีกว่าจ้า
ป้าครับ
อ้าว แผลแกเพิ่งจะหายนะแกจะไปทำงานแล้วเหรอ
เออเปล่าครับ ผมจะปีนข้าวคุณออนนะครับ ไปก่อนนะครับ
พวกคุณเดินจับมือกระหนุงกระหนิงกันอย่างนี้แสดงว่าที่สายข่าวบอกว่าพวกคุณพักที่นี่ด้วยกันเป็นเรื่องจริงใช่ไหมคะ
จริงใช่ไหมคะ
ว่าไงครับ
ช่วยตอบคำถามไหมคะ
เอ่อทุกคนก็เห็นกันขนาดนี้แล้วค่ะ ถ้าถ้ารินไม่ยอมรับรินก็คงถูกตราหน้าว่ารินคนโกหกอะค่ะงั้น รินก็ขอยอมรับไว้แล้วกันนะคะว่ารินกับเชนตอนนี้คบกันอยู่ค่ะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งรินก็หย่าแล้วนะคะถ้ารินจะมีใครมันก็คงไม่ใช่เรื่องแปลกใช่ไหมคะ
ก่อนหย่าไม่นานนี้มีข่าวว่าคุณกับคุณเชนนี่กิ๊กกันนะครับแล้วก็คุณสองคนก็ออกมาแถลงข่าวว่าเป็นพี่น้องกันแสดงว่าตอนนั้นคุณสองคนโกหกใช่ไหมครับ
ใช่ไหมคะ
ว่าไงครับ
คือตอนนี้รินก็ยอมรับแล้วนะคะเอ่อเรื่องอื่นรินขอไม่ตอบแล้วกันนะคะขอตัวค่ะ
แล้วคุณมีสาเหตุอะไรหรือเปล่าคะที่ต้องโกหก
สิครับ ว่าไงครับ
คุณคบหากับผมมาเป็นปีคุณยังไม่รักผมอ่ะ คุณเลิกกับผมแป๊บเดียว คุณคงรักมันไม่ได้หรอก ถ้าคุณไม่คบหากับมันมาก่อน ผมไม่อยากจะเชื่อเลยคุณจะกล้าสวมเขาผมอะ ทำไมไม่ทำแบบนี้ ลินแน่
เฮ้ย ขอโทษนะจ๊ะ คือ คือดาวหันไม่เป็นนะจ๊ะ
ตอนผมทานสเต็กครั้งแรกเนี่ย ผมก็หั่นไม่เป็นเหมือนกันครับ ตอนนั้นหนักกว่าคุณอีกผมออกแรงหั่นมากจนจานกระเด็นตกจากโต๊ะไปเลย มาครับเดี๋ยวผมช่วย คุณกลับไปอยู่บ้านเป็นอาทิตย์แล้ว คุณจะรู้บ้างไหมว่าผมคิดถึงคุณทุกวัน
เฮ้ยโอ้ยป้าตกใจหมดเลยมายืนทำอะไรตรงเนี้ยครับ
ก็มารอแกสิ
รอผมเนี่ยนะ
เออ ป้าจะมาบอกแกว่า ถ้าแกไม่อยากเสียคนดีๆอย่างหนูฟ้าไป แกก็ตามไปบอกเขาซะ ว่าแกรู้สึกยังไงกับเขา
ผมว่าแค่เป็นเพื่อนกันคงไม่ต้องถึงขนาดไปบอกหรอกครับผมว่าเขารู้แหละมั้ง
โง่ โง่จริงๆเรื่องอื่นฉลาดดีนักเรื่องความรักนี่โง่ขี้แตกขี้แตนเลย
เอ้าแล้วทำไมป้าต้องมาด่าผมด้วยครับ
ก็ด่าสิวะนี่ แกไม่รู้ตัวเองบ้างหรือไงว่าเวลาแกอยู่กับหนูฟ้าเนี่ยแกสดชื่นรื่นเริงขนาดไหน แต่พอแกอยู่กับหนูอ่อนโอ้โห หน้าเหมือนไก่หงอยเลย
ไม่รู้ครับ
ถ้างั้นก็รู้ซะ การที่มีใครคนหนึ่ง ทำให้เรามีได้ทั้งความสุขแล้วก็ความทุกข์ ทำให้เรายิ้มก็ได้โกรธก็ได้ แสดงว่าคนคนนั้นเนี่ยมีอิทธิพลต่อความรู้สึกของเรา แล้วการที่คนอื่นมีอิทธิพลต่อความรู้สึกของเราได้มากขนาดนั้นแสดงว่า เรารักเขา
รัก ความรักเป็นอย่างนี้นี่เองเหรอป๊า
ก็เออสิวะ
ขอบคุณป๊านะครับ ที่ทำให้ผมรู้ใจตัวเอง วันพรุ่งนี้เช้าผมจะตื่นแต่เช้าเลยแล้วก็ขนความรักขึ้นรถเอาไปส่งให้คุณฟ้าถึงบ้านเลย
แล้วก็พาสะใภ้มาให้ป้าด้วย
เธอทำให้โลกใบนี้ ยังคงหมุนไป ทำให้ฟ้า